พร้อมกันนะพร้อมแล้วนะพร้อมหรือยังเตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมาลุยกันเลยดีไหมก็ไม่ต้องรอให้เมื่อยก็ไม่ต้องรอกันต่อไปมาเช็คพลังกันดูแล้วนะฟิตแค่ไหนพร้อมจะมันแค่ไหนเชียวพร้อมจะเต้นแค่ไหนเชียวเราจะท้าให้คุณชายไปโยกมาย้ายลองดูไม่ฟิตหรือถ้าไม่ไหวมันคงจะไม่เข้าทีพร้อมนะไม่ต้องรอลูกเซมาโยกกันเซมาเต้นกันหน่อยเซมาเลยเซมาซิมาเซ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาลังเลเต้นให้ไม่กระจุกกระจายยกมือลงทะเลก็น้อยได้ฟังอย่างนี้บางเรื่องที่ไม่เข้าที่ก็หยุดมันไปให้ไกลทิ้งมันซะทิ้งเอาไว้ได้เวลามาเฮ้เฮ้ก็เฮ้เต้นด้วยกันให้มันกระจายทิ้งเรื่องอื่นแล้วมาพักกันหน่อยนะ มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงเพลง ไม่ต้องใจอะไรก็ตามอยากจะถามดูสักทีสู้แค่ไหนสู้แค่ไหนอยากรู้สู้แค่ไหนพูดมาสิถ้าคิดว่าไม่สู้ก็พูดได้ไม่ได้คิดจะทักจะถามไม่ได้คิดจะว่าอะไรแค่อยากรู้ว่าใจที่นี้มันสู้ไม่สู้ถ้าไม่จำยอมแพ้ใจไม่เคยอ่อนแอก็มาเลยจะพาไปพบกับความมันที่ไร้คำบรรยาย
พร้อมแล้วลุกขึ้นมาเลยไม่เคยเจอกับความมันเราจะไปด้วยกันไม่ไปด้วยกันให้มันกระจายมาเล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 ยอย่าไปเสียเวลาพวกเราเลยไปเลย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงเพลง เพลง
โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้เล่น MTA SARAPADCHANG ทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อกี้ก็ดูไฮไลท์ intro ไปนิดหน่อยแล้วเนาะ เอ้ยถ้ามาถึงตอนนี้ก็นั่นแหละ คุณมาไม่ผิดแหละครับผม คลิปนี้มีของแจกเลยฮะ คือเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นแนวแล้วเอ่อช่างเลยคือแบบจะเน้นไปในเอ่อช่างกล ทั้งทั้งหลายๆรูปรูปแบบเลยนะครับผมที่เรา อาจจะรู้บ้างหรือไม่รู้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนรู้แล้วก็เล่นนะครับ น่าจะเข้าใจในสายนี้ดีนะครับ คือทุกระบบเดี๋ยวผมจะทำมาให้มันอิงไปกับช่างให้มากให้มากที่สุดนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ช่างนะ อย่างนั้นไม่เอานะฮะ แต่ก็ดู skin ผมก็น่าจะรู้นะครับ ขาบานขนาดนี้ก็ ยุคนั้นนะมันสุดยอดมากเลยครับน้องๆและข้างผมนะครับที่ยืนอยู่นี่ก็คือเอ่อพี่มืดนะครับ เอ่อสัมภาษณ์พี่มืดหน่อยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่พี่มืดได้มาเอาคลิปนี้ โอ้พี่มืดก็ อยากจะมาโชว์สร้อยเงินที่ขอพี่นะ วิ่งมาจากจตุจักรได้เส้นหนึ่ง ธรรมดาที่ไหน โอเคพี่มืดก็นะไม่ธรรมดา <laughs> อ่ะเราดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะครับหลักๆที่ผมจะมาบอกในคลิปคลิปนี้นะครับ เอ่อคลิปนี้นะครับมีรางวัลแจกด้วยนะครับพรีเมียมนะครับผมนะเดี๋ยวหาโค้ดมาแล้วกันนะครับในคลิปคลิปนี้แหละมันมีโค้ดทั้งหมดอยู่และรวมกันเป็นกันเป็นคำส่งมาในเพจแล้วก็แคป ในทุกจังหวะทุกตอนที่มีโค้ดนั้นนะครับแล้วก็ส่งมานะครับผมถ้าเกิดว่าแบบพิมพ์มาปุ๊บ เป็นอักษรนี้ครับอันนั้นไม่เอานะครับผมถือว่าไม่ได้ดูจริงเนาะ จะเป็นพรีเมียมเอ่อให้สักเจ็ดวันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเน้นแจก ให้เล่นมันๆอ่ะ มาถึงขั้นตอนการ ใช้ trick นะครับผมหยงชุนนะครับอีโม combo นะครับผมคืออีโมเซิร์ฟเนี้ยมันจะเป็นอีโมท่าทางนะครับไม่ใช่ว่าอีโมปุ๊บติดปุ๊บก็คือตายห่าอันนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะหลายๆคนคือน่าจะชินกับภาพนั้นไปแล้วเนาะเพราะว่าเอ่อใน FiveM หรือว่าในไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นต้นแบบนะครับที่เขาทำมาก็คือจะเป็นสไตล์อย่างนั้นแต่ของเซิร์ฟเราเนี่ยมันเป็นเอ่อ combo อีโมนะครับผมก็คือเป็นการใช้ combo แบบใช้ควบคู่กันอย่างเช่นใช้มีดแล้วก็ใช้ไม้นะครับก็ใช้ท่าอีโมในการเอาจังหวะนั้นอะในการต่อสู้นั่นเองใครกดเป็นก็ถือว่าได้เปรียบใครกดไม่เป็นก็คือเสียเปรียบนั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมมาสอนหยงชุนก่อนเอาแบบพื้นๆก่อนแล้วกันนะครับหยงชุนเนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมคือการยืนต่อหน้ากันแบบนี้แบบยืนมองจ้องหน้ากันไม่ใช่ว่ามึงอยู่ข้างหลังแล้วไปหยงชุนใส่เขานะอันนั้น มันทำให้เขาสามารถหลบหนีได้เลยครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตรงๆต่อหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองกดดูนะครับวิธีการต่อยแบบหยงชุนนะครับก็ ให้กด ดับเบิลยู ค้างไว้นะครับพร้อมกับคลิกซ้ายนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นจังหวะนะไม่ใช่มึงคลิกรัวๆมันจะบวกกับท่าเดิมไปด้วยนะครับถ้าถ้าเป็นอย่างนั้น อ่ะเดี๋ยวผมลองทำแบบไม่ไม่ใช่แบบหยงชุนนะแบบต่อยแบบรัวๆคลิกรัวๆเลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาหยงชุนอย่างเดียวนะครับยืนต่อหน้าเขาอย่างนี้แล้วก็กด ดับเบิลยู ค้างไว้เลยแล้วก็ กดเป็นจังหวะนะครับคลิกเป็นจังหวะเห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โบ๊ะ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 อ่ะอันนี้ก็คือพื้นพื้นของหยงชุนนะครับผมก็คือเป็นท่าทางหยงชุนนั่นเอง ถัดมานะครับการใช้อาวุธแล้วก็ combo นะครับตีคู่เข้าไปนะครับผมการใช้อาวุธหนึ่งชิ้นเนี่ย มันตีขับเอ่อ combo ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าสองชิ้นอย่างที่ผมบอกก็คือเอ่อประเภทไมเบสแล้วก็ประเภทมาเชหรือว่ามีดนะครับผม ไอ้พวกเนี้ยจะ combo แล้วก็ต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของเราด้วย อ่าก่อนอื่นนะครับ กด J แล้วก็ ลากมีดเนี่ยไว้เลขหนึ่งครับ แล้วก็ ไม้เบสไว้เลขสามแล้วแต่ถนัดนะ ปุ่มตรงเนี้ยคีย์ลัดอะ อ่ะเดี๋ยวผมจะถือ เอ้าเชียร์ไม่ไม่ถือ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเซล fail fail หมด อ่าตอนอันนี้ก็คือมีดนะครับ เป็นหมัดอ่าหมัดกาต้านะครับ หมัดของ assassin ใน Ragnarok อะไรประมาณอย่างนั้น <laughs> อ่ะมาดูกันนะครับผมการตียังไง อีโมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับสองทีนะครับ มันจะกระซวกพุงแล้วก็กระซวกตัวทีหนึ่งนะครับผม การที่เราจะเอาเอ่อให้อีโมมันขึ้นเลยนะครับ แนะนำว่าเป็นการหยงชุนก่อน แล้วก็ เห็นปะเปลี่ยน เป็นอย่างนี้นะครับผม อ่ะหยงชุนก่อนทีนึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีด เห็นนะ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง คือการเปลี่ยนเนี่ยก็คือกด Q นั่นเองนะครับ ตอนแรกหมัดก่อนใช่ไหมต่อยไปทีนึง แล้วก็สับ Q แล้วก็แทง อ่ะเมื่อเมื่อกี้มันจังหวะมันอ่ะเนี่ยจังหวะนี้มันจะค้างนะครับผม ถ้าเกิดว่า เราไม่กด W ค้างไว้ด้วยนะครับ ก็คือมันจะเป็นแอนิเมชันค้างนั่นเองนะครับ อ่ะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ายัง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 เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยแอนิเมชันค้างตัวจะยืนล็อกอยู่พักหนึ่งนะครับ ประมาณสองวิ อันนั้นจะเสียเปรียบแน่นอน ถ้าเราไม่อยากแอนิเมชันค้างก็คือกด W ค้างไว้เลย เหมือนยงชุนเลยครับผม อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นการชักมีดมากระซวก ถ้าติดอีโมด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอก ยงชุนหนึ่งแล้วก็สับมีดแล้วก็นี่เห็นนะมันจะล้มทันทีเลยนะครับผม อ่า เป็นประมาณอย่างนี้ ส่วนประเภทเอ่อที่เป็นไม้เบสนะครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างเป็นค้อนอันนี้แล้วกัน อันเนี้ยถ้าจะให้มันติดอีโมนะครับผมแนะนำว่าปล่อยหมัดไปสองทีครับยงชุนหนึ่งแล้วก็หมัดธรรมดาหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเลยปุ๊บมันจะหวดเห็นนะ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะเข้าใจเนาะผมน่าจะไม่เร็วไปนะ อ่ะลองใหม่ต่อยสองทีปุ๊บปุ๊บแล้วก็สับฟาดแล้วก็คลิกอีกทีนึง ไอตัว เอ็น พี ซี แม่งไม่ล้มเดี๋ยวเดี๋ยวมันล้มเร็วแล้วก็ลุกเร็วนะครับ หนึ่งสองแล้วก็สับปุ๊บ ตอนเขาล้มอ่ะเราสามารถงัดหน้าได้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะมันยังมีอีโมต่อเนื่องได้อีกถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาเนี่ยคือเขาจะล้มนานกว่า เอ็น พี ซี นะแต่ เอ็น พี ซี เนี่ยมันค่อนข้างจะเร็วนะครับเห็นปะ <laughs> ไอ้สัสเฮ้ยกูจะฟาดหน้ามึงก็ไม่ได้นะอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็เนี่ยจะประมาณนี้ครับการใช้มีดแล้วก็ไม้เบสนะครับคอมโบนะครับอันนี้พื้นๆนะยังมีต่อนะครับผม อ่ะต่อไปครับผม การใช้หมัดหยงนะครับ อ่ะหมัดหมัดหยงชุน แล้วก็มีดกระซวกปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไม้เบสนะครับผม ไอ้ที่มันกดมันเห็นภาพยากว่ะถ้าเป็น เอ็น พี ซี อย่างเงี้ยเอ่อเดี๋ยวนะโอเคทำไปทำมานะครับยืดยาวไปซะเปล่าเลยนะกูต้องตัดคลิปอีกเยอะเลย คือไม่ได้เปลี่ยนในแบบแล้วนะครับคือก็ใช้ตัวนี่แหละเพราะว่ามันเหมือนกันคือถ้าจะให้แบบว่าเต็มระบบจริงๆก็คือต้องตีกับโคนจริงๆอะนะถึงจะเห็นภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้แค่เก้าสิบ อ่ะมาพูดถึงการคอมโบรวมเลยแล้วกันนะครับผมหมัดแล้วก็มีดแล้วก็ไม้นะครับผม อ่ะ ชักมีดปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เอาจริงๆเนี่ยถ้าในความเป็นจริงเนี่ยครับผม เราใช้หมัดเปิดไปสองใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีด เพื่อจะกระซวกนะครับให้เขาล้มพอล้มเสร็จเนี่ยเราใช้ไม้เบสเนี่ย มันจะเป็นท่าทุบหน้านะครับผมนะแต่อันเนี้ยมันมันล้มแล้วมันก็ลุกเลยนะมันไม่คุกคานนะครับเห็นไหมมันล้มแล้วมันก็ลุกเลยคนคนคุย <laughs> เนี่ยหวดเสร็จแล้วมันจะฟาดหน้าอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆอ่ะ ลองไปฝึกกันดูนะครับมีดไม้เบสถ้าทำได้คือมันจะแบบแมทมากแล้วก็ เอ่อถ้าเรารู้ trick อะกับคนไม่รู้ trick อะเชิงมันก็ต่างกันอยู่แล้วถูกปะเออแต่ถ้าเกิดเราเรารู้ trick กับรู้ trick เจอกันเนี่ยมันก็อยู่ที่การกดว่าใครจะหนาวกันแล้วแหละนะครับผม แล้วทีนี้ถัดไปนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับคือเป็นการตี double นะครับ มันเหมือนแบบยังไงอะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้เลยแล้วกัน สมมติว่าเราใช้เป็นมีดนะครับผม การตี double เนี่ย หลายๆคนน่าจะยังไม่รู้นะครับแต่ว่าก็มีส่วนที่รู้อยู่บ้างนะครับเห็นที่ผมดูๆนะ ก็ยังมีคนรู้อยู่แต่ว่าน้อยนะครับ อันนี้มาบอก trick ทั้งหมดเลยเพื่อจะได้แบบเล่นได้เท่าเทียมกันนะครับผม คือไอการตี double เนี่ย ถ้าคนโดนเนี่ยแก้ไม่เป็นคือรอวันตายเลยครับผมแต่ถ้าเกิดแก้เป็นเนี่ยก็พอสวนพอสู้ได้อยู่นะครับสูสีพูดอย่างนั้นดีกว่า มา วิธีการตี double นะครับถ้าทั่วไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าถ้าถ้าเป็นการเดินตีธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะมันมันมันจะติด อ่าอีโมนะครับผมเนี่ยมันอย่างเงี้ย มันจะแบบเสียจังหวะนะครับ แต่การตี double เนี่ยให้เราทำการกด เอ แอล ที นะครับปุ่มนะที่ซ้ายนะครับผมซ้ายล่างนะแล้วก็คลิกขวาค้างแล้วก็เดินนะครับผม จากนั้นให้กด F นะครับผมแล้วก็คลิกนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ท่านี้มันจะกดทั้งหมดนะครับ เอ่อห้าห้าตัวนะเออห้าตัวดิเฮียเดี๋ยวเอาใหม่ เอ แอล ที หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่งแล้วก็ F หนึ่งนะครับผมแล้วคลิกขวาหนึ่งคลิกซ้ายหนึ่งครับ แต่คลิกซ้ายกับ F เนี่ยต้องกดพร้อมกันนะครับผม อันนี้จะยากนะแต่ถ้ากดเป็นก็คือเอาเรื่องอ่ะเนี่ยมันจะเบิ้ลอย่างเงี้ย เห็นงานตีปะครับมันตึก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 มันจะรัวนะครับผม ถ้าโดนเชิงเนี้ยกูบอกเลย ก็ก็ไม่อยู่นะครับนะ กาดกงอะไรนี่แตกหมดนะผมบอกให้นะอันนี้คือแบบถ้ายิ่งสวนก็ยิ่งตายเร็วนะครับเอาตรงๆเลย หรือว่าเราจะทำเป็นการแบบเอ่อเปลี่ยนจากตัว เอ แอล ที เป็นตัวเอ่อ spacebar นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะวิ่งตีก็ได้ครับผม อันเนี้ย บอกเลยว่าโกงนะ ใครเป็นก็อยู่รอดนะครับใครไม่เป็นก็มองเท่ง คลิปนี้ออกไปก็น่าจะเป็นหลายคนแหละผมว่านะคนที่ยังไม่รู้อีกเอ่อส่วนหนึ่งนะครับน่าจะกดเป็นกันเยอะเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม การตีอ่ะมันจะเป็น double นะครับ ที่มันดีตรงนี้แหละนะ ถ้าตีเป็นตีได้นะครับแล้วก็ไม่หลุดนะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นนะ ส่วนเดินแอคก็ได้เห็นปะเนี่ย อันนี้ทริคที่ผมจะมาบอกนะครับ การเอ่อ combo อีโมนะครับว่าเป็นยังไงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผม ค่อยเปิด VMware อีกจอหนึ่งแล้วก็ test ให้แบบว่าเห็นแบบจ่าๆกันเลยแล้วกันนะ ได้เห็นภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้มัน เอ็น พี ซี มันได้แค่นี้จริงๆเนาะ ส่วนคลิปนี้นะครับก็มีรางวัลให้นะครับ เอาโค้ดมาส่งด้วยนะ วันนี้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูคลิปแบบฮาๆแล้วก็แบบคืนๆนะครับ ผมมีเก็บไว้อยู่ในสต็อกอะครับ <laughs> ไปแล้วครับผม ฝากแชร์ด้วย เออ อย่าลืม
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
ฝากแชร์ด้วย ฝากโปรโมทด้วยเออ ช่วยๆกันได้หาคนมาเล่นกันเยอะๆมันๆหน่อย
เลยเข้าไปเลยเข้าไปเอาเลยเอาเลย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
ไม่ต้องกลัวอะไรจะไปมาสิมาเลยมาเลย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
อย่ายอมน้อยหน้าใครอย่ายอมไม่ว่าใครมาเลยมาเลยเรามาสร้างความมันให้โลกคึกคักกันสักหน่อย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
เรามาสร้างความมันให้โลกคึกคักกันสักหน่อย